ตอนนี้ปุ๊กมานั่งรอ Google อยู่นะคะ ดูซิว่า กี่นาทีจะกลับมานะคะ นู่น ไปในสวนกล้วยทางโรงงานนู่นแล้วค่ะ ลมเย็น ลมเย็น มาตอนเย็นดูบ้างนะคะ อากาศก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนเย็น มาแล้ว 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 ดูซิจะมาไหมกำลังวิ่งมานะคะ กำลังวิ่งมา อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไปไหนมา ไปไหนมา เกินไปไหนมา ฮะ กลับบ้านยัง ไป กลับบ้านนู่น จักรยานแม่อยู่นู่นไป กลับด้วยกันนั่นแหละ กลับด้วยกัน เดี๋ยวโดนฟัดอีกไป ไป ไปลูกไป หืม ไป ดื้อ อ่ะ ไม่ ไม่ไปเลย หืม ไป ไปกลับด้วยกันจะได้ช่วยด้วยกันได้ไง อ่ะ เดินออกหน้าแม่อย่างนี้แหละ โอ้ย ทำที่อีกแล้ว หนูก็จะฉี่ทำไม เนี่ย อื้อหือ เก่ง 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 เก่งเหลือเกิน ฝุ่นตลบหมด อื้อหือ อยู่กับแม่นี่เก่งจริง ลูกชายใครเหมือนลูกชายปุ๊กไหมเอ่ย เก่งไม่มีที่ติตัวไอ้นี่มาเร็วจังเลย ตัวลิ้น ตัวลิ้นตัวอะไร ตัวอะไรนะ แมงวันแมงวี เกินกลับเส้นนั้นเลย เกินเอ้ย กลับเส้นนั้นมันจะโดนไหมน่ะ จะกลับเส้นนู้นนะคะหนึ่งกลับเส้น ตึกสีส้ม ลมพัดปิวใบข้าวผิวตามสายลม แดดอ่อนๆนอนระทม อะไรก็ไม่รู้ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้วจ้า มาทุ่งนาแล้วไม่อยากกลับบ้านเลยกับกลับบ้านไปร้อนอบอ้าวนะคะร้อนมาก อยู่ทุ่งนาเย็นสบาย แสงแดด จะร้อนอะไร เกิน เกิน เกินเอ้ย เกิน เสียงดนตรีปุ๊กเพราะไหมคะ เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย ปุ๊กร้องเพราะมากเสียงเขียดร้องแข่งกับปุ๊กเลยนะคะเนี่ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเก่งกว่าฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเอ่ย คิดถึงเธอ เฝ้าควรหา โอ้ใจนะใจ ยายละเมอ ถึงเธอร่ำไป ปุ๊กเอาหัวไว้หางห่างไว้หัวนะคะ ลองไม่ถูกลืมนะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหนขึ้นก่อนอะไรขึ้นก่อนนะคะ จบค่ะ จำเนื้อไม่ได้นะคะ ร้องเอาบรรยากาศบรรยากาศสวยๆนะคะ จำนกนางแอ่นเพียบเลย เห็นไหมคะ อาจจะมองไม่เห็นตัวมันเล็ก มาแล้วมาแล้ว แต่มองไม่เห็น มองไม่เห็น Google กลับจริงๆ เหรอ ไหนดูสิ ถ้าจะกลับจริงๆแฮะ อุ๊ยตัวไอ้นี่เยอะอะ เดี๋ยวปุ๊กกลับบ้านก่อนนะคะ โอ้โห พวกนี้คือพวกไหน พวกผู้ใด ปุ๊กนี่ ไม่รู้เรื่องเลยนะ คน คนเดินไปเดินมานะคะ นู่นนะคะ อืม นู่น นู่น เดินกันเป็นขบวนเลย เดินมาจาก ทางวัดนะคะ แม่ เรามาแป๊บเดียวเอง เนี่ยกลางคืนปุ๊บ ว่าเขาต้องมีการเดินมาแถวนี้แน่ๆเลยจากนี่ไปทางนู้นนะคะ ไปวัดนู่นนะคะ พวกพม่า เพื่อนบ้าน เดินผ่าน มันไม่ใช่ทางผ่านนะเนี่ย แต่เขาไม่เข้าใจภาษาไทย หรืออย่างไร ภาษาพม่าหรืออย่างไร เดี๋ยวไว้ต้องเขียนไอ้นี่ละ แต่เขา เขาพูดได้นะคะ เขาพูดไทยได้ เพราะว่ามันไม่